สอบถามได้เดี๋ยวสักครู่นะคะค่ะ แม็ก
นี่ถังขยะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ถังขยะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ครับ
หนังย่างอ่ะ หาหนังย่างอ่ะ
นะครับ
เรียบร้อยฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ และหลังจากเราสั่งพิซซ่ามาเรียบร้อยครับ เราก็จะได้พิซซ่าบางกรอบแบบนี้ฮะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นครับในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ส่วนผสมเนี่ยหลักๆก็จะเลือกได้ สามสี่ อย่างแล้วจำไม่ได้แล้วมีไส้กรอกมีปูอัดมีสับปะรดหรืออะไรนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ผมขอชิมรสชาติดูนิดนึง อืม จริง ๆ แล้วนะ ไม่ต้องใส่ซอสก็อร่อยฮะ เพราะเหมือนกับว่าเขาใส่เครื่องปรุงมาให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยจากที่เราเห็นตอนแรกครั้งแรกๆเหมือนน้ำพริกอ่องหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนพวกซอสต่างๆก็ทามาให้เราเรียบร้อยแล้ว แทบจะไม่ต้องใส่อะไรเลย เว้นแต่ว่าอยากจะใส่พริกไทยอยากจะใส่ซอสเพิ่มอะไรตรงนี้ฮะ ก็เป็นแนวเดียวกับการกินพวกพิซซ่าดอยต่างๆ ที่ที่เป็นพิซซ่าเตาดินที่เราเห็นกันบ่อยๆครับ แล้วก็ใครที่มาที่ไร่เชิญตะวันแล้วอยากรับประทานอาหารประเภทนี้ก็มีให้บริการเรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on tour ครับ สวัสดีครับ